ค่าสวยครับ แต่ไม่รู้ว่าอะไร ลองขุดดูก่อน ค่าสวยมากเลย เช่นเคยครับ ค่าสวยมากเลย โอ้โห 87 89 87 89 87 89 อยู่นะ ค่าสวยมาก